สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Thai Jakgrapat เหมือนเช่นเคยนะคะ กด Subscribe ขอให้โชคดี กด like and share ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ต่อจากนี้จะมาพูดถึงสถานสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิที่ค้างไว้นะคะ อันดับต่อไป อันดับที่สิบสี่ สถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโญ วงเล็บดู สาขาน้ำปาด อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม กิน นอน สวดมนต์ บันทึกบุญ อารมณ์ดี ที่นี่มีการสร้างพระมหาจักรพรรดิหน้าตัก สิบ เมตร เชิญไปกราบไหว้กันได้นะคะ อันดับที่สิบห้า สำนักปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโญ วงเล็บดู สาขาทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ที่นี่ญาติธรรมส่วนใหญ่ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิกันทุกวันพระ แวะเวียนมาสวดมนต์กันได้นะคะ อันดับที่สิบหก สถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโญ สาขาห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่จะมีการปลูกสิ่งที่ทานได้ มีที่พัก ที่อาศัย ทางกาย ทางใจ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวม เพื่อสร้างประโยชน์ แก่ตนเอง และผู้อื่น อันดับที่สิบเจ็ด สถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโญ วงเล็บดู สาขาไซโยก อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยพื้นที่ที่ตั้งสถานธรรมอยู่นี้ เป็นพื้นที่ป่า และภูเขา มีลุ่มน้ำผ่าน เป็นป่า มีภูเขาสูง สลับซับซ้อน ทำให้มีไม้ตะเคียนมาติดตามแอ่ง ช่วงคดโค้งของลุ่มน้ำ หรือเรียกง่ายๆว่า แม่ตะเคียนทอง แว่วๆมาว่าถูกรางวัลกันหลายท่านแล้วค่ะ ญาติธรรมและกัลยาณมิตรท่านใดผ่านไปผ่านมา แวะมากราบแม่ตะเคียนทองกันได้นะคะ อันดับที่สิบแปด สำนักสงฆ์สวนป่า พรหมปัญโญ วงเล็บดู ม่อนเศรษฐี สาขาทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพิธีเบิกเนตร หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู และพิธีบวงสรวง หนึ่ง ท้าวม่อนมหาเวสสุวรรณโน สูง หก เมตร สอง ท้าวม่อนมหาลาภ สูง สี่ เมตร สาม ท้าวม่อนอายุวัฒโก สูง สามจุดห้า เมตร สี่ ท้าวม่อนมหาเศรษฐี สูง สาม เมตร ญาติธรรมท่านใดอยู่จังหวัดลำพูน หรือจังหวัดใกล้เคียง สามารถแวะไปขอพรกันได้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สาธุจ้า สาธุค่ะ